สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจอยนะคะ ในช่วงขายรถแดก วันนี้เรามารีวิว Isuzu ปี 2020 เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรดีบ้าง เดี๋ยวเรามาแนะนำในส่วนของตัวรถนะคะ Isuzu ปี 2020 Blue Power นะคะ เครื่อง 1.9 ตัว Z DDI ตัวนี้นะคะ เริ่มแรกเลยจะเป็นตัวหน้านะคะ โครเมียม 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ไฟนะคะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นตัว LED นะคะ มาในส่วนของตัวล้อนะคะ จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ที่จอยแถมให้นะคะ ตัวนี้เลย TE37 นะคะ ขอบ 18 หยอดแดง ตัวยางนะคะจะเป็นไซส์ 265/60 ค่ะ มาในส่วนของท้ายรถนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ จะมีกล้องมองหลังนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเวลาถอยหลังหรือเข้าซองนะคะ ความปลอดภัยสูง ไฟนะคะ รูปแบบใหม่ตัว 2020 นะคะ จะดีไซน์ใหม่เก๋ไก๋กว่าเดิมนะคะ มาพร้อมไฟท้ายนะคะเป็น LED ในส่วนของตัวรถนะคะ ตัวนี้เลยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พวงมาลัยนะคะสามารถปรับระดับได้ถึง 4 ทิศทางเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับระดับได้ แล้วก็หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนขนาดอยู่ที่ 4.2 นิ้ว มาในส่วนของเบาะท้ายรถนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะร้อน เพราะว่าคอนโซลกลางนะคะ มีแอร์ให้กับลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้ว มาในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ Blue Power นะคะ แรงม้านะคะอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ตอบสนองลูกค้ามากเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้ Isuzu ปี 2020 นะคะ บอกเลยว่าป้ายแดงขายอยู่ที่ 874,000 บาทนะคะ แต่ว่าจอยขายอยู่แค่ 699,000 บาทนะคะ เรทราคาต่างกันเป็นแสนเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหาจอยได้ที่เบอร์ 062-565-4017 นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะ ออกรถใช้เงินอยู่แค่ 100 บาท ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อหาจอยได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้จอยฝากกด Subscribe ให้กับช่อง BM Motor Group และโรจนะออโต้คาร์วันนี้จอยขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ